ท่านกันด้วยละกันนะคะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Free Fire ของเราเหมือนเดิมวันนี้เราจะพาไปดู skin รถคันใหม่กันเป็นรถ Lamborghini Lamborghini ให้นี่อ่ะให้ดูก่อนนี่ประมาณนี้ โหรีบเนาะ ประมาณนี้ วันนี้เราไปลงแรงกัน สองสองเนี่ยแหละ ถ้าสองสี่น่าจะไม่ไหวถ้าเจอแรงแดง เราจะรอดหรือไม่วันนี้เรามากับเพื่อน ชื่อโน่ นะครับ เอฟ ซี ตัวยงของลุงหนุ่ม Channel โทรมาหาต้องไปขอสวัสดีลุงหนุ่มก่อนเลย วันนี้เราจะรอดกันหรือไม่เนี่ย สี่ตัวยงลุงหนุ่มเลย เราจะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย แค่นี้ก่อนเลย คำเดียวเลยเราจะรอดหรือไม่เนี่ย เราต้องหา รถ แลมโบกินี ขับไล่ชนคน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ลงไหนดี ลง ลงไหนเนี่ย โน่ลงไหนอ๋อเขตวิมาสกิ เขตวิมาสกิ เขตวิมาสเกะนะครับ เราจะรอดหรือไม่ ลัมโบกินี่มีไหมเอ่ย ไม่มีมีแต่รถตุกตุกบรรทุกทาน บนเขานี่มีวะนี่เอาไม่มีรถ เราจะรอดหรือกันมาเอ้ยเราจะรอดหรือไม่วันนี้ เราจะรอดกันไม่มี อุ้ยเกินบางที จะบวกแล้วเราวัยรุ่น โอ้โนโน่น้องโน่ล่วง พี่โน่ก็ล่วง โหยเกือบแตกนะโน่ เราหาลัมโบกินี่กันต่อไป เกือบแตกเลยโน่ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าวันไหนครบตี้เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะครับว่ามีเพื่อนกี่คนกัน บ้าง อือหือ ของก็ยังไม่ค่อยมีเลย ไปไหนก็ไม่ได้บนเขาดัก ทำไม
ตามมา ตามมา
โหรถตุกตุก รถตุกตุกอีกแล้ว ลัมโบกินี่เรายังไม่เจอกันเลย เราจะ เราจะเจอลัมโบกินี่ไหมนี่ เดี๋ยวคลิปหน้า พามารีวิวมอไซค์ มอไซค์คันนี้เลยอยู่บนป้ายโฆษณาคันนี้เลย นี่ คันนี้เลยทำภารกิจเสร็จแล้วด้วย แล้วเรา พามาดู อ่ะเจอมอไซค์ก่อนรีวิวมอไซค์ก่อนดีไหมเนี่ย <laughs> งั้นให้ให้ดูต้นๆก่อนด้วยดิ นี่ประมาณนี้เลย สวยมาก นี่ แต่วันนี้เราไม่ได้มารีวิวมอไซค์ เรามารีวิวลัมโบกินี ไป หาลัมโบกินีกันต่อ ไปโน่ เราจะไปหาลัมโบกินี ช่วยหาหน่อยดิลัมโบกินีโน่ เคเคเค เปิดไมค์หน่อยก็ดีโน่
ผี
เฮ้ย เกินบางที ช่วยช่วยหาลัมโบกินี่หน่อย
จะนายโอเคครับ
ช่วยหาลัมโบกินี่หน่อย โหคุณผู้ชมมันไม่เจอ ลัมโบกินี่มันไปไหนหมด
ตามมา
ลัมโบกินี่มันหาย ไปไหนหมด แลมโบกินี่ก็หายคนก็หาย โอ้โห รีวิวมอไซค์เลยดิมึงนี่ เจอมอไซค์หลายคันแล้วเหลือเกิน เรารีวิวมอเตอร์ไซค์ก่อนเลยดีไหมนี่ โน โนไฮ
ก็แรง
อ่ะรีวิวมอเตอร์ไซค์ก่อนเลยนะ เพื่อนเพื่อนบอกรีวิวมอเตอร์ไซค์ก่อน รีวิวมอเตอร์ไซค์ก่อนเลยดีมั้งนี่ โอเค ตัดสินใจได้ละ ไปโน่ ชนมอไซค์กันดีกว่า ไป รีวิวมอไซค์กันก่อน ไปเลย เราจะไปขับชนคนกันคุณผู้ชม อ๋อเทซันลุยมอไซค์ น้องโน่น้องโน่น้องโน่ครับขับมารับแล้วไปแล้วขึ้น เราจะไปไล่ชนคนเนียน มอไซค์มอไซค์อย่างเฟี้ยววันนี้จะมารีวิวลัมโบกินี่แต่ได้รีวิวมอไซค์ก่อน ตัดสินใจได้ดีมากอะ ไป ไล่ล่าหาคนกันต่อ
ตามมา
อุ้ย โอ้เกิน เกินไปเปล่า เกินไปเปล่าโอ้โห แตกฮะคุณผู้ชม ทั้งบ้านเอว น้องโน่เรา ตุยหน้าตุยหลังครับ โอ้โห มันคือแบบนัวมาก โอ้จังหวะนี้น้องโน่เรา เราล่วงมาแล้วนัวมาก โอ้โห น้องโน่เราลากหัวไปหนึ่งสเต็ป อ้าวโอ้โหโอ้ย โอ้โหน้องโน่เรานี่ตึงจริงๆ เราดิ ไม่ถนัดเลยปรับปุ่มสิครับรออะไรจังหวะนี้ เราปรับปุ่มกันก่อน ตึงจัดเลยครับน้องโน่เรา อ๋อจังหวะนี้น้องโน่ น้องโน่ เรานี่ แบบแบบไอ้นี่โดนนัวสองตัวเลยระยะประชิด แล้วแบบมาสองทางพร้อมกันเลยด้วยนะ ลากหัวโชว์หนึ่งสเต็ปดิเนาะ แบบตึงๆเลย เหลืองเตอะ แต่เขาตึงนะคุณผู้ชม เรานี่มานี่โดนลุมนัวล่วงคนแรกเลย อะไรครับโอ้โหเพื่อนเรา หลังเด้อ โหเพื่อนเราวันนี้จะรอดไหมนี่ บ้านไม้บ้านไม้บ้านไม้ข้างๆต้นไม้อะ เนาะ สวบสวบ โอ้ my god โอ้ my god เราแบบนัวมากโดนลุม มา แล้วสวยเนาะ ได้ปืนพกมาหนึ่งกระบอก จี เอฟ ให้ ศพเราอยู่ตรงนั้น เราไม่ไปเก็บอ่ะ กลับไปเก็บของหน่อยก็ดีนะเนาะ ไปไปไปมอไซค์อะมอไซค์ มามามา ไป ไปกันวัยรุ่น ตรงเขาอะตรงเขาวัยรุ่นตรงเขา เห็นป่ะ มันน่าจะไปแล้วแหละ ไปกับผีแล้ว กลับไปเก็บของก่อนไหมเนอะ เราว่านะ เราไปเก็บของเราก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราไปเก็บของกัน น้องโน่เราเปิดแล้วไปครับ
ได้ครับตอนเนี้ย
กี่ตัวเนี่ย
ชุบตู้ด้วยนะครับกราเซีย
วางไป อ้าว
ตู้เลยครับ
จัดไปวัยรุ่น นายจะได้เกิดใหม่อีกครั้ง เอา เปิดแล้วว่ะตรงนั้น เขาเปิดกันแล้วครับ เราจะล่วงอีกไหมเรายังไม่รู้ โอ้โห ว้าว โหเกือบแตก อุ๊ย จะทำให้เพื่อนตัวเองตายเปล่านั่นน่ะ ไปเก็บของ ชิวๆ เอา ลูกกระสุนไม่เก็บ วิใครโอ้ โน ไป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  โหมอไซค์เราไม่ได้รีวิวเลยอยากกลับไปเก็บมอไซค์อ่ะ เพื่อคุณผู้ชม ทำได้ เพื่อคุณผู้ชมครับ เอา มาเดี๋ยวให้ดูมอไซค์เลยตรงนี้เลย มาครับดูมอไซค์กัน ลงลงลงเนาะลงลงลงมานี่ มอไซค์ประมาณนี้เลย สวยใช้ได้ เดี๋ยวดูอีกที นี่ เดี๋ยวเล็งให้ดู นี่ล้ออย่างเท่ ใครวะเนี่ยโอ้โน ไปไปไล่ชนคนกันต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเปลี่ยนปืนก่อนลง มาไปไปไป เอาเฮ้ยลงลงลงทำไม มีคนเหรอ ครับ นี่สเต็ปกระโดดหลบมา อย่างมีสเต็ปเจ็บอย่างมีสตุ จอ โหเกินบางทีน่ะ อุ๊ย ใช่เหรอ โห ไอวออย่างเยอะ ไปโน่สำรวจคนต่อเร็ว อะไรนะ สำรวจคนต่อขึ้นเลย
คอยวอลหน่อยครับคอยวอล
อาจะเอาไอวอ ไปจัดไป โอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน เดี๋ยว จุดเดียว เดี๋ยวแม่งมีคนอยู่หลัง ดักไว้ก่อน สองสองแล้วอ่ะ โน่เอาไว้บออีกปะ นี่นี่โน่ โน่มาเอาไว้บอ สามลูกจัดไปเลย เราได้เปรียบอยู่นะเนี่ย เล่นเลยเปล่า ไปเปล่าเอาดิ เฮ้ย ตานี้โน่แบกว่ะเด็กชายโน่เอาเรื่อง เอาครับเด็กชายโน่เขาเอาเรื่องอยู่ ลังแกนนะนี่ลังแกนดูผมลังแกนเหลืองเหลืองชัว อ้าวตกโกเฉย ลังแกนน่ะ ทีแรกลังแกนน่ะตกโกเฉย โห ตกโกเฉยลังแกนเกนนะ อ่าเดี๋ยวให้ดูภายนอก ภายนอกหน้าเกมก่อน อ่ะก่อนจะปิดคลิปให้ดูภายนอกมอเตอร์ไซค์ ที่จริงเราจะมารีวิวรถเอ่ออะไรอะ อะไรอะไรนะลัมโบอ่ะ รีวิวมอเตอร์ไซค์แทนนี่ ประมาณนี้เลยครับ ในกิจกรรมเติม เติมเพชรก่อนแล้วก็เข้าไปในกิจกรรมไอเนี่ยที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นแหละ เข้าไปทำ กิจกรรมให้ครบ เก้าสิบเอ็ดดาวได้เลย สวยใช้ได้ เพื่อนเห็นแล้วเพื่อนกรี๊ดชื่อพอดเพื่อนชื่อพอด กรี๊ดอาเลย โคตรสวยบอกเพื่อนบอก แต่ก็สวยจริงนะครับดูล้อสิ ล้อสวยมากอ่ะสำหรับวันนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดเอ้ยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา เวลาพูดท่อนสุดท้ายนี่มันชอบติดอ่ะงั้นก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้ว